ทักทายพี่น้องกับต้นบักเขียบครับมื้อนี้ กำลังสุก ผลผลิตรอบบ้านครับพี่น้อง อาจจะเก็บไปบ่มทั้งมันโยดกับพ้องกัน โยดลงมาไก่ก็ กิน มันสุกแล้วมันก็โยดครับ ดูหยาดไก่กินกันนะ เพิ่งลงมาใหม่ๆครับเนี่ย คุณแต่เสียดายไม่ได้เก็บไปบ่ม ครับ หยาดไก่กินเหมือนกันนะ มีเพียจังหน่อยแต่ว่าสุกหวานก็อย่างนี้ครับ หวานดีขนาดครับ ครับ เอาลงไว้บวมครับพี่น้อง หน่อยๆก็ตาตีแล้ว สวยเลยลูกนี่ โอ้มันใกล้สิสุกแล้วตัวนี้ กำลังสิสุกครับ หยิบส่งนิ่มๆแล้วครับ นิ่มๆแล้ว ไว้ นี่ตาตีมากากเลย โอ้สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วครับเนี่ย ปลอดสารพิษครับ ผลไม้รอบบ้าน วางไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวโยนลงไปมันจะแตก หลายหน่วยตัวนี้ซุ่มตาตี ครับนี่ ครับ ตาตีแล้วตาตีแล้ว โอ้ บวมครับเนี่ย รุ่นนี้ เพราะว่ามันสุกกว่าตัวนี้คุณนะ ตาแตกแล้วครับ นี่ เอาบวมครับ รุ่นนี้ มันใกล้สุกแล้วครับเนี่ยบวมอีกมือสองมือก็ได้กินแล้วครับ ที่ก็เอาได้แล้วครับ หลายอยู่ได้พี่น้องนี่ตัวน้อยๆครับ ตั้งเก็บไปบวมแน่แล้วก็มี ครับ สุก สุกก็สิประมาณนี้ครับนี่ เปลือกร่อนออกเลยครับ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่มากมากเลย ไปขอน้ำเฮี้ยนผู้เฒ่าที่เพิ่นเฝ้าบ้าน ขึ้นในเพิ่นเพิ่นก็แบ่งให้กิน ตาแตกพะยา ครับ หวานแต่ได้พี่น้อง สุกคาต้นครับต้นนี้ เอากัดพี่น้อง ครับ หวานหวานน้ำกันครับ หวานเจี๊ยบ หวานปวดหวานโป้ ฉ่ำ หูดไม่ออกปานโล่งสี หวานฉ่ำครับ น้ำลาย หวานฉ่ำ แม่เรามักกิน มันแล้วเป็นหวานนะมั้ง ย่ากำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ ได้ยังกินเช้าบุญ ได้ยังกินเช้าคุณยาย
ซุปหน่อไม้
จุ่มน้ำใหม่พากินแต่น้ำใหม่ <laughs>
ซุปหน่อไม้กับปิ้งเนื้ออยู่บ่ได้มีแต่ซุปหน่อไม้ดอก
ซุปน้ำใหม่กับปิ้งเนื้อครับ กำลังงมๆอยู่หลังบ้าน
บ่แล้วปานใด
แม่กำลังเฮ็ดกับข้าว หวาน หวานฉ่ำครับน้ำมันไหล มันไหลกับสุกแล้วครับ เอาตี ครับทำนี้ก็เอาได้ครับ โอ้
ว่าคนหน้าบ้านนี่มีเที่ยว
โอ้เสียงรถไถครับ โอ้นี่สุกแล้วได้ครับนี่นี่บีบเหลี่ยมๆนี่ บีบจิกเหลี่ยมๆนี่สุกแล้วครับนี่ สุกแล้ว นี่เอาไปบ่มเลยครับดีก็ปล่อยมันหยด พอบ่มแล้วครับ ครับผลผลิตต้นแรกครับ เหลือต้นหน้าบ้าน ทั้งเก็บกินไปแน่แล้วครับ อี ลงมาใหม่เนาะหวก พลังบัวหามาด้วยครับ แม่เราเฮ็ดเป็นหน่อไม้ทุงไว้ครับ หลายถุงเติบแล้ว ลุงคนก็ถามซื้อมันบ่พอสิได้ขายดอกครับพี่น้อง คันบ่ไปหาอีก ทั้งเคียนทั้งเป็นหน่อ หอยแวงทีครับในที่ลม หอดขวบหน่อไม้มาไม้มากกับว่าบ่เสียบ่เน่าครับ เอาไปกินได้เรื่อยๆครับ บ่ได้ขายพี่น้องบ่ได้ขาย บ่พอสิได้ขายครับ พี่น้องถามมาหลายคนอยู่ครับว่าอยากซื้อหน่อไม้ไปกิน คือสิเป็นตาแซ่บอ่อนนะครับนี่ เพราะว่าเฮ็ดถูกหลักครับผู้ลางคนมันต้มเลยเรามาใส่ถุงสิ แข็งครับแบบนั้นเน่าไว้แบบนี้หนึ่งน้ำ บ่ค่อยเสียครับ ผลผลิตรอบบ้านครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็น กล้วยเป็นลำไยเป็นบักมี่บักม่วง บักแก้วมังกรบางทีก็ได้กินเรื่อยๆครับปลูกไว้ ให้เก็บกินเรื่อยๆ อันนี้อะโวคาโดพ่อปลูกมัน 4-5 ปีแล้วบ่ครับ ยังบ่ทันติดหน่วยครับอะโวคาโด แก้วมังกรก็ออกหน่วยเรื่อยๆอยู่ครับ อะโวคาโดน่าสิเป็น พอเมล็ดมากครับเลยนานออกหน่วย โอ้ตัวนี้ก็หลายตัวนี้ อันนี้บักเขียบอีกคือกันครับโอ้หน่วยงามๆมันอยู่สูงๆพุ่น แห่งได้เสียวได้ มันน้อยๆกับตาตีแล้ว โอ้ยมันสุกตัวนี้สุกแล้วครับเนี่ย พอบ่ม นี่มันสุกแล้ว สุกแล้วครับเนี่ย สุกแล้ว หาเลือกเอาครับ ก่อนหน้านี้หลายกว่านี้อยู่ครับเก็บกินไปหลายเทื่อแล้ว เก็บไปบ่มไปหลายเทื่อแล้ว ครับ งามเลยพี่น้อง มันสุกมันหล่นลงมา งามสวยๆอุ้ย โอ้มันโยดลงมาครับ ต้นไม้สุกตัวนี้ อาหารไก่ นี่ก็สุกแล้วครับ ควรออกแล้ว สุกหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ครับ หน่อยก็เอา นั่นโอ้สิเต็มกระตาแล้ว งามบ่พี่น้อง ผลงานบักเขียบครับ อันนี้ก็แก้วมังกรเครื่องน้อยสุกน้อยน้อยก็ขึ้นมาซ่อนครับ นี่ ที่กินได้ ออกให้กินเรื่อยๆครับ แก้วมังกร หน่วยน้ำมันสุกครับ ย่ามบักลำไยย่ามบักมีย่ามบักเขียบย่ามบักม่วง พอได้เก็บกินครับปลูกไว้ เฮ้เต็มกระตา อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมครับพ่อตัดไปบ่มอีกแล้วครับ กล้วยหอมครับพี่น้อง ต้นน้อยๆก็เคี่ยดีนะครับ พ่อได้เก็บกินเรื่อยๆกันครับกล้วยหอมก็ได้ เพราะว่าสิเป็นกล้วยน้ำว้าครับ เครื่องออกเครือออกปีก็มีครับ อันนี้ปลูกไว้ก็พ่อได้ใส่ใบตองครับพ่อได้ใส่ใบตอง ไอ้ล่าห่อหมกห่อหยังก็พ่อได้ใส่ใบตองครับพี่น้อง ได้กินน้อยสุกพร้อม ออกเครือเราก็มีครับ พอได้บ่ไปต้องไปเอาใบตองไกลครับ หลังบ้านก็ได้ใบตองแล้ว ครับบ่าวหนองบัวกับศิลาไปซ้ำนี้ครับผลผลิตของมือครับผลไม้รอบบ้านครับ เป็นกล้วยเป็นบักเขียบหรือว่าน้อยนาหรือว่าแก้วมังกรก็มีให้กินครับ ทั้งสุกทั้งหยัง สุกแล้วนะครับลากันไปซ้ำนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวหนองบัวลาไปก่อนหิวข้าวแล้วครับโชคดีสวัสดีครับ แก้วมังกรสั่งล่าครับพี่น้อง หวานฉ่ำ ลองกินเทียบ มีแต่ผลไม้บำรุงเบาหวาน หวาน